เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
<laughs> เป็นช่วงที่แบบชอบมากถามพี่ตลอด
วันนี้ผมว่าเชฟผิดหวังชัวชัววันนี้ชัวชัว
อ้าว
ผมไม่เชิญละสาวๆมาหาเชฟเนี่ย วันนี้ต้องขัดใจเชฟเอาหนุ่มๆมาบ้าง
พี่ชวนคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าพี่ชวนคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่า
ไม่พอใจขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชมดูครับ
ปูก้อน
อ่าปูก้อน
ม้าเม้อเลยเชฟ เล่นไปเรื่อยไปเปื่อย
ทำอะไรทำอะไรไป ให้ผัด
เมื่อกี้เชฟตีก้นผม
อ๋อ กันกันผมตบมือผมตบมือแทนสาวๆหน้าจอ สะใจเชฟ
ไม่เป็นไร คุณกันมานี่ก็ดีมากเลย
ใช่ไหม
เขาจะได้แบบว่าสาวๆจะได้ไปดูเราเยอะๆได้ทั้งสองแบบ
ได้สองแบบเลยเหรอ
ใช่
แต่ว่ากันมาเนี่ยน่าสนใจนะ
ครับ
เพราะว่าเขามาด้วยโจทย์พิชิตฝันที่แบบมีเรื่องราวความทรงจำในอดีต ในโรงเรียนน่ะ
ครับ
จริงๆผมก็เป็นรุ่นพี่โรงเรียนเขานะผู้ชมต้องตามดูว่าใครที่มีความทรงจำแบบกันนะผมว่าน่าสนใจนะครับ
วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะครับกับพี่แซ็คไปกินข้าวต้มในรูปแบบหม้อไฟ
ข้าวต้มหม้อไฟ
ใช่ครับมีกลิ่นแบบทะเลกลิ่นอายทะเลด้วย
กินธรรมดาธรรมดานี่ไม่ไม่ได้นะพอสอนนี้
ไม่ใช่แค่นี้
อ่า
มีแบบว่า ไข่ปูด้วย
อ๋ออัดมันเข้าไป
ลอยขึ้นมา
เอามันเข้าไป ไปดูว่าจะขนาดไหน
วันนี้เอาใจสาวกที่ชอบกินข้าวต้มกุ้งกินข้าวต้มปลาแต่ข้าวต้มที่จะพาไปกินวันนี้จะว้าวกว่าอร่อยกว่าจะยกเสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟโบราณเดือดเดือดแบบนี้โอเคไหม ข้าวต้มที่ว้าวกว่าที่อร่อยกว่านั่นก็คือข้าวต้มปูทะเลไข่ที่เขาจะใช้ปูดำทะเลส่งตรงมาจากนครศรีธรรมราชเป็นปูตัวเมียที่มีแต่ไข่แน่นๆใช้ไอเดียของสูตรข้าวต้มกระดูกหมูสไตล์แต้จิ๋วมา create แล้วเพิ่มรสสัมผัสของข้าวต้มให้แปลกตาด้วยการนำซอสมันกุ้งมาผสมผสานให้สีของข้าวต้มและรสสัมผัสแตกต่างจากข้าวต้มทั่วๆไปความหวานจากปูดำทะเลไข่ที่ต้มผสมไปพร้อมไข่ปูนั้นจะคลายความหวานความมันและรสสัมผัสที่มีเอกลักษณ์ส่วนของน้ำซุปก็จะมีกลิ่นของน้ำทะเลหอมๆให้ความเค็มมันนัวเสิร์ฟมาในหม้อไฟทรงโบราณแบบจีนที่น่าค้นหาดูแปลกตา อีกหนึ่งทางเลือกใหม่สำหรับสายที่ชอบกินข้าวต้มและจำเจอยู่แต่กับปลากุ้งหมูวันนี้เจ้าของร้านอยากจะชูความอร่อยของปูทะเลที่นอกจากจะอร่อยไม่แพ้หมูกุ้งปลาแล้วยังถือเป็นการยกระดับข้าวต้มปูไปอยู่บนแผนที่ความอร่อยเคียงข้างกับข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาที่ติดลมบนไปก่อนหน้านี้ได้อย่างสบายหายห่วงเลยล่ะครับ
อ่ามันต้องอย่างนี้เนี่ยปล่อยให้ข้าวต้มกุ้งข้าวต้มปลาเขาเป็นมีชื่ออยู่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องข้าวต้มปูแบบนี้อ่าดีเลยไง
โอ้โหดีไหมครับพี่ น่ากิน
อ่า
ปูแบบว่าหวานหวานไม่เคยมีแบบข้าวต้มปูแบบนี้นะ
นะ นะอ่าคุณผู้ชมต้องลองดูหรือใครอยากจะลองทำก็ลองดูนะครับเอาละครับได้เวลาครับที่พบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูกันว่าพ่อหนุ่มกันมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับ
ใช่ใช่
สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับ วันนี้ก็มารายการ The Big Kitchen นะครับเปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันครับผมก็สำหรับความทรงจำในวัยเด็กของผมนี่นะฮะก็จะเป็นความทรงจำเรื่องของถือปิ่นโตของคุณแม่ไปกินก็คือคุณแม่ก็จะทำอาหารใส่ปิ่นโตไปให้กินที่โรงเรียนตอนกลางวันนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่สนิทกับผมเนี่ยก็จะมาลุ้นว่าแต่ละวัน ไอ้กันเนี่ยมันจะมีแบบเมนูกับข้าวอะไรบ้างที่แม่ทำให้กินนะครับเพื่อนๆก็จะแบบแอบมาลุ้นของเราแล้วก็แอบมาชิมของเราว่าอาหารแต่ละวันเป็นอะไรบ้างรู้สึกว่ามันมันเป็น moment ที่น่ารักแล้วก็จำได้ถึงทุกวันนี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมเลยเอา moment นั้นนี่นะฮะมาใส่ใน The Big Kitchen ครับอยากให้เชฟเอียนแล้วก็พี่แซคนะครับได้รังสรรค์เมนูในปิ่นโตของผมเนี่ยครับในแต่ละชั้นเนี่ยให้มีความหลากหลายด้วยวัตถุดิบนะฮะก็คือเนื้อปูก้อนนะครับเป็ดย่างแล้วก็หมูยอให้แต่ละชั้นเนี่ยนะครับมีความแบบแตกต่างแล้วก็ความหลากหลายอยู่ในปิ่นโตเดียวกันครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมคาดหวังครับว่าเชฟเอียนแล้วก็พี่แซคนะครับจะรังสรรค์เมนูที่ผมกล่าวไปทั้งสามวัตถุดิบนะฮะให้มีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นว่าเปิดมาเนี่ยจะว้าวแค่ไหนเหมือนตอนเด็กๆที่ผมเคยเป็นมาครับ
อ๋อเรื่องราวเกี่ยวกับความทรงจำในโรงเรียนเป็นเรื่องอาหารปิ่นโต
อืมครับ ครับ
อ่าน่าสนใจกันนะ
ครับ
ดูว่าจะเป็นยังไงไปพบกับกันนภัทรเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แซคครับสวัสดีเชฟเอียนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตจับมือ้ครับ
โอ อ่า
โหนี่คือเชฟที่ผมตามหามานานแสนนาน
อ๋อ
โอ้โห
งั้นเรื่องราวของคุณโรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
อ่า
โรงเรียนตอนนั้นเรียนที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีครับ
อ่าแล้วมัธยมเรียนอะไร
แล้วก็ สุกุหลาบ
สุขุหลาบฮะ
เฮ้ยอ้าว
โอ้
โอ เอส เค
อ้าว
โอเอส
โอเค
เค หนึ่งสองเจ็ดครับ
โอเคร้อยสี่
ขอจับมือด้วยครับขอจับมือไม่เป็นไรก็อยากมีส่วนร่วมด้วยครับโอเค
อะไรเนี่ยคนนี้อะไรเนี่ย คนนี้ดอกกุหลาบ
ด้วย
แต่วัตถุดิบที่คุณพูดเมื่อกี้มันไม่ธรรมดานะไอ้สามอันที่คุณพูดเมื่อกี้คุณมีอะไรบ้างนะที่คุณชอบน่ะ
แน่นอนครับ ผมมากับ
ขออะไรมาบ้างนะ
เชฟเอียนที่ผมต้องการวัตถุดิบที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่ผมกิน แม่ผมไม่สามารถทำปูก้อนให้กินได้แน่นอน
อ่า
เป็ดย่าง
อ่
โอ้
นะครับ
า
โห
แล้วก็อีกอันนึงคือหมูยอ
อ่า
อยากให้เชฟได้รังสรรค์เมนูอาหารของผมให้อร่อยอร่อยให้ชิมหน่อยครับ
อืม โอ้โห
อ่ะนี่นี่นี่คุณโยนโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยปะเนี่ย
นี่ข้อแรกเลยเหรอครับ
นี่ข้อแรกเลยครับ
ข้อแรกเลยเหรอ
โอ้โห
ข้อสองต่อเลยไหมฮะ
เมนูตกไปเลยอ่ะอ่ะอ่ะมีข้อสองเลยเหรอ
โจทย์ข้อสองต่อเลยว่าขอรสชาติที่ผมคาดไม่ถึงว่ารสชาตินี้จะสามารถอยู่ในปิ่นโตได้
โอ้โห อือหือ
เฮ้ย
โอ้ย
เล่นใหญ่แล้ว
ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะท้าทายนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ก็คือแบบเอาแบบว่าที่คาดไม่ถึงนะก็แบบว่าเขาปูทางมาเลยนะครับ
ครับผม
อ่าเก่งครับ
แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเริ่มทำกันเลย
เขาบอกเขาเกรงใจแล้ว
ข้อที่สามข้อที่สามเลยไหมฮะ
มีข้อที่สามอีก
ข้อสุดท้ายแล้วผมขอข้อสุดท้ายแล้ว
ข้อสองนี่ก็แบบว่ามันมันยากแล้วนะ
อ่า
คืออยากให้ลบภาพจำว่าจากที่อยู่ในปิ่นโตใช่ไหมครับอยากให้เป็นแบบเป็น
อ่า
box set แทน
อ๋อ
โอ้โห วันนี้
ได้ไหมครับเชฟ
โอ้โหมีตะโกนมาใส่ด้วย
อ่า อ่า อ่ะตอบ
นะครับ ผมว่าไอ้เลือกการเลือกทำเนี่ยให้วัตถุดิบไม่ซ้ำเนี่ย
อ่า
แน่นอนอยู่แล้วผมจัดการให้ได้ข้อแรก
สบาย
อ่
สบายๆ
สบาย
า
ส่วนข้อที่สองเอาแบบว่าคาดไม่ถึงนะครับผมว่าคิดว่าตัวนี้ตอนทำอาหารนี้จะต้องขอทำอันแรกแล้วจะคิดอันที่สองอันที่สามตามไปด้วย
อ่า อ๋อ
คุณคิดเหรอครับว่าอาหารของคุณเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์พอหรือยัง
ทำไมครับ
ความคิดสร้างสรรค์ผมผมรู้ว่าความคิดสร้างสรรค์คุณน้อยไปนะครับ
พอ พอแล้ว
เดี๋ยวคุณเอาเอาคำนี้นะพูดกับเขาเลยนะตอนเขา
โอ้โห
โอเค
ทำนะ อ่ามาตามดูแล้วกันครับสามข้อนี้จะพิชิตฝันกันหรือไม่สักครู่ติดตามกับ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันครับ
โอ้โห ใครจะไปคิดล่ะว่ากันนภัทรจะมี moment สุด exclusive ที่แสนอบอุ่นซะขนาดนี้ ถึงขนาดขอปัดฝุ่นคืนชีพความอร่อยของปิ่นโตที่คุณแม่เคยทำมาตั้งเป็นโจทย์พิชิตฝัน ฉะนั้นน่าลุ้นจริงๆว่าเชฟเอียนและพี่แซคจะนำเนื้อปูก้อน เป็ดย่างและหมูยอมาเนรมิตให้มันไม่ซ้ำให้เป็นรสชาติที่คาดไม่ถึงในรูปแบบปิ่นโต box set อย่างไร ใครที่มี moment เคยพกปิ่นโตไปกินที่โรงเรียนแบบเดียวกับกัน รอลุ้นได้เลยว่ามันจะแหวกจะว้าว จะแตกต่างจากปิ่นโตของคุณอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูทั้งหมดกันครับ กลับเข้ามาในครัวกันอีกครั้ง เพื่อจะมาดูเมนูปิ่นโตของกันนภัทรกับโจทย์ที่ขอมาดังนี้ ข้อที่หนึ่ง create ปิ่นโตที่มีวัตถุดิบอย่างเนื้อปูก้อน เป็ดย่างและหมูยอให้ match กันในแต่ละชั้น แต่แปลกใหม่อย่างไม่ซ้ำ ข้อที่สองเนรมิตรสชาติที่คาดไม่ถึงว่าจะเห็นในปิ่นโตเสมือนเป็นการยกระดับปิ่นโตในอีกหนึ่งมุมอย่างอลังการ ข้อที่สามขอจัดเสิร์ฟปิ่นโตในรูปแบบ box set ที่ลบภาพจำเดิมๆไปอย่างสิ้นเชิง และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมด ซึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมไปลุ้นกันว่าวัตถุดิบทั้งสามอย่างนี้ที่คุณผู้ชมคุ้นเคยเป็นอย่างดี เชฟเอียนจะเนรมิตแต่ละวัตถุดิบอย่างไรให้ตรงกับโจทย์ และกลายเป็นปิ่นโตมุมใหม่ที่แหวกสุดๆ ไปติดตามกันเลยครับ
อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาผัดก่อนนะครับตัวนี้เนี่ย จะเป็นเนื้อปู
โอ้โหนี่แบบ
ปู
อ่า
นะครับเนี่ยหาปูม้า
แน่นๆเลยนะครับ
แน่นๆอ่า
มาให้ปรากฏว่า เอ่อไม่ได้ปูครับได้ได้แต่ม้ามา
อ่า อ่า
ก็เลยว่าจะเอาเอามาแทนได้ไหมครับ
ปูก้อน
เดี๋ยวครับปูก้อน
อ่า
ม้าเม้อเลยนะเชฟ เล่นไปเรื่อยไปเปื่อยเราเล่นนะครับเชฟรักเชฟนะครับนี่โหนี่แน่นๆเลยครับอ่ะ
อืม
อ่า
ครับ
มาเรามาเริ่มกันเลยผมก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ
อ่าเริ่มจัดการกับปูก่อนนะ
ครับ
อ่า
อ่า
เราก็จะมี
เอาแค่เคลือบพอ
ครับผมเราก็จะมีพริก
กระเทียม
กระเทียมนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้า ลองหน่อยลองเลยนี่เดี๋ยวเชฟเบาไฟให้หน่อยเดี๋ยวจะได้แบบว่า
อ่า นี่คือเทคนิคนี่ขั้นแรกที่เชฟสอนเลยคุณเลยนะ
ได้ไหมนะ ได้ไหม
อ่าคุณทำได้ไหม
ทำอะไรกันทำอะไรไป
เฮ้ย
ให้ผัด
เมื่อกี้เชฟตีก้นผม
ได้
เฮ้ย
ได้นะ
นี่
เอ้ย
นี่ดูเยอะผมดูเยอะเอวเมื่อกี้ไม่เอาได้ไหมฮะ
เสร็จแล้วผมก็จะใส่โหระพาลงไปนะครับ
โหระพ
โหระพ
ครับ
า
า
อันนี้เป็นมันกุ้งนะครับเป็นมันกุ้งเสวย
โห
อ๋อ
นะครับเราก็จะเปลี่ยนรสชาติแบบว่าถ้าสมมติเราเป็นแบบผัดกะเพราเนี่ยมันก็เป็นรสชาติอะไรแบบเดิมๆเราก็เลย
ครับ
อ่า
ใช้กลิ่นโหระพานะครับหรือว่าใช้โหระพามาครับเราก็จะใส่เนื้อปูลงไปพี่แซคครับขอซอสหอยนางรมครับ
อ่า เนื้อปู โอ
ซอสห้อยนางรมตราแม่ครัวครับ
ครับ
สำหรับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูเลยครับไม่ว่าจะผัดทอดต้มยำหนึ่งที่สำคัญมีตราฮาลาลรับรองไว้ด้วยนะครับพี่น้องอิสลามนั้นทานได้เลยและตอนนี้เชฟของผมก็นำไปเพิ่มรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมให้กับเนื้อปูก้อนผัดใบโหระพาที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ครับ ใส่น้ำสต๊อกนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาคลุกคลิกให้เราแบบว่าอาจจะคลุกข้าว
อ๋อ
ตัวนี้ผมขอพักไว้ก่อนนะครับตัวนี้เสร็จแล้วอย่างแรกส่วนตัวที่สองนะครับ
ครับ เชฟครับ
ครับผม
วัตถุดิบหลักที่สองครับ
ครับ
อ่า
เป็ดย่างวันนี้คุณจะทำเมนูอะไรครับ
อ่า
ผมจะทำเป็นแบบว่าเออเป็นเมนูต้มนะครับผมได้ลิ้นจี่อันนี้เป็นลิ้นจี่
<laughs> ได้ได้ได้ อ่า อ๋อ
อ๋อ
ปลา
อ่า
ผมไม่เคยเห็นนะครับอันนี้รสชาติเป็นยังไงครับ
อ่า
เปรี้ยวครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบมะขามอ่อนครับ
เชฟคิดเหรอครับว่าการแค่เชฟเอาลิ้นจี่ป่า
ครับ
อ่า
กับมะขาม
อืม
มาเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบที่มันมาจากอย่างอื่นเนี่ยความคิดสร้างสรรค์คุณพอแล้วเหรอครับ
โอ้โหพอแล้วบอกได้เลยว่าไม่มีใครทำ
อ่า อ่า
แบบนี้เป็นจานเดียวในโลกเลย
อ่าอ่า
ถ้าคิดว่าพอแล้วเชิญทำต่อเลยครับ
เอาละ เอาเป็นคุณยอมเขาง่ายจังเลย
น้ำสต๊อกไก่นะครับ
อ่า
แล้วเราก็จะใส่
เครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำ นะครับรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดครับ หอมแดงนะครับ
ครับ
ตะไคร้ครับช่วยปอกให้หน่อยครับ
อ่า
ต่อด้วยเห็ดฟางครับ นะครับใส่ใบมะขามอ่อนเข้าไป ครับเป็ดย่าง
อ่า
เป็ดย่าง
เราจะมาปรุงรสชาติกัน
ครับ
ใช้อะไรบ้างครับเชฟ
ก็มีน้ำปลามะนาวครับ
อืม
แต่ผมก็จะแบบ ใช้อัตราส่วนเท่ากัน
หนึ่ง Yes ชิมอีกสักสักสองถ้วยนะฮะเชฟ มันจะได้สัดส่วนพอดีกับสิ่งที่เชฟต้องการ
ตอนนี้นะครับเราได้เป็ดที่ใส่ใบมะขามอ่อนกับ
อ่า
ลิ้นจี่ป่า
ลิ้นจี่ป่านะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพักไว้
อ่า เป็นปิ่น
นะครับเราไป
เป็นปิ่นโตชั้นที่สองอ่
ชั้นที่สอง
ใช่ครับทำปิ่นโตที่สามกันครับ
า ชั้นที่สามซึ่งวัตถุดิบที่เหลืออยู่ตรงนี้ก็คือหมูยอ
หมูยอครับ
อ่า
ขอแป้งทอดกรอบครับพี่แท็กครับ
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
ต้องขอน้ำดื่มครับพี่แท็กครับ
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
พี่แท็กครับขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับผม
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
เราต้องปรุงลงไปในนี้เลยเพื่อให้รสชาติมันอยู่ในหมูยอ
มีรสชาติครับ
ดูแบบ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหมูยอจากที่แค่ชุบแป้งเคลือบธรรมดาไปอีก
อันนี้เป็นฟูริฟุเกะนะ ครับ
What is what is Forifuke?
ฟูริฟุเกะก็จะเป็นผงโรยข้าวญี่ปุ่นที่ผสม เนื้อปลาแซลมอนลงไปด้วยครับ
นั่น
น่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่หมูยอธรรมดานะเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราก็จะได้ ส่วนผสมนะครับปิ่นโตสามชั้นของเราเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้โห
พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับผม
อ่าพร้อมแล้ว
ว้าว
เป็นยังไงบ้างล่ะครับ กับการฉีกรสชาติซ้ำๆเดิมๆแล้วพลิกไอเดียเมนูที่คุ้นเคยให้เป็นรสชาติใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนความจำเจของกะเพราให้เป็นรสชาติใบโหระพา กับซอสมันกุ้งที่มีเนื้อปูก้อนเป็นพระเอกหลัก ในขณะที่เนื้อเป็ดย่างก็ชูความแหวกที่นำลิ้นจี่ป่ากับใบมะขามอ่อนมา create กับเนื้อเป็ดย่างที่ไม่มีใครเคยทำและเคยเห็นที่ไหนมาก่อน รวมถึงความแหวกของหมูยอทอดที่นำผงโรยข้าวญี่ปุ่นรสปลาแซลมอนมาเคลือบให้มีรสสัมผัสที่แปลกแหวกแนวฉีกหน้าตาหมูยอที่แสนธรรมดาธรรมดาไปอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นองค์ประกอบทั้งหมดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขาดก็แต่การลบภาพเดิมๆของปิ่นโตให้อยู่ในรูปแบบ box set นั่นเอง เอาเป็นว่าพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาลุ้นทั้งหมดกันครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ที่ตอนนี้ทั้งเนื้อปูก้อนผัดใบโหระพา มันกุ้งเสวย ทั้งเนื้อเป็ดย่างต้มลิ้นจี่ป่ากับใบมะขามอ่อน รวมถึงหมูยอชุบแป้งทอดกรอบ เคลือบผงโรยข้าวญี่ปุ่นรสปลาแซลมอน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกันก็แทบอยากจะกระโจนใส่เต็มที ขาดก็แต่ปิ่นโตแบบชุด box set ตามโจทย์ที่กันอยากจะให้ลบภาพเดิมๆ เชื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆบ้าน รวมถึงร้านค้าที่จะเสิร์ฟปิ่นโตแนวใหม่แบบนี้ ฉะนั้นไปติดตามกันเลยดีกว่า ว่าเชฟเอียนจะนำไอเดียอะไรแหวกๆมาทำให้เป็น box set ที่ว่านี้ไปดูกันเลยครับ
อ่า
มาประกอบร่างกัน
เอ้
ว้าว
ย
นี่คือภาชนะ ที่เชฟจะมาใส่เมนูอาหารวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมว่า มัน
มันใช่อ่ะ
ชั้นที่หนึ่ง
มันน่ากินตั้งแต่มันมันน่ากิน
โคตรหอมอ่ะหอมแบบ
อ่า
ตั้งแต่อันแรกผัดนี่แล้วครับพี่
โอ้ my god
อันนี้เตะจมูกมาก
ตอนนี้ต้องแบบว่ากินแบบร้อนๆอร่อยมากเลยโอเคผมก็จะมาตักเป็ดย่างต้มลิ้นจี่ป่านะครับ
โห
หมูยอทอดนะครับ เสิร์ฟคู่กับผงโรยข้าวญี่ปุ่นผงนี้ก็เรียกว่าฟูริคุเกะครับ
โอริเกะ
แล้วก็มีแบบหลายรสชาติตัวนี้สามารถที่จะหาซื้อได้ ขอมอบปิ่นโตนี้นะครับให้กับกัน
อ่า
และทางรายการ The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าปิ่นโตแบ่งกันอร่อย
เมนูพิชิตฝันของกันนภัทรครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือเมนูปิ่นโตแบ่งกันอร่อย ที่ดีไซน์ออกมาในแต่ละชั้นอย่างแปลกตาและน่าสนใจ เริ่มกันที่ปิ่นโตแรก จะเป็นในส่วนของเนื้อปูก้อน ที่นำไปผัดกับใบโหระพา และ double ความอร่อยเข้าไปอีกหนึ่งชั้น ด้วยซอสมันกุ้งเสวย ที่มีรสชาติและหน้าตาไม่แพ้กะเพราเลยทีเดียว ส่วนปิ่นโตที่สองจะเป็นเนื้อเป็ดย่างที่นำมา create แบบแหวกๆด้วยการต้มกับลิ้นจี่ป่า และใบมะขามอ่อนที่มีหน้าตาคล้ายต้มยำน้ำใส คล้ายไก่บ้านต้มใบมะขาม ส่วนปิ่นโตที่สามเป็นหมูยอที่นำไปชุบแป้งทอดกรอบแบบแห้งและผสมน้ำ แล้วสร้างความแหวกให้กับหมูยอ ด้วยการนำไปเคลือบด้วยผงโรยข้าวญี่ปุ่นรสปลาแซลมอน ได้อย่างแปลกตาและน่ากินจริงๆ เสิร์ฟมาให้กินกับข้าวสวย และจัดทั้งหมดลงมาอยู่ในกล่อง box set ตามคำขอ แทนการซ้อนปิ่นโตชั้นๆ แบบเดิมๆ ซึ่งหน้าตาและรสชาติในปิ่นโตแต่ละชั้น จะใช่รสชาติที่กันนภัทรตามหา และจะพิชิตฝันเขาได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อ่า
อ่า วันนี้ก็
อืม
เดี๋ยว เอาแต่ละชั้นออกมานะ
อ่
ครับ
ครับคุณผู้ชมจะได้เห็น
า
ขออนุญาตช่วยครับ
ด้วย
อ่า
นะฮะ
เดี๋ยวผมลำ สามชั้นที่มันมีเมนูที่แตกต่างกัน
ครับ
อ่าอันนี้คุณต้องชิมละเป็นยังไงอ่าเชิญเลยครับ
ผมขออนุญาตชิมเลยนะฮะ
อ่าเขาจัดการกับชั้นที่หนึ่ง
มัน
อ่า
ยังไม่ค่อย
ยังไม่ได้ลดใช่ไหม
อ่
ยังไม่
ยังไม่ได้ลด
า
บอกไม่ถูก
อืม
เป็ดย่างผมต้องมีลิ้นจี่ไหมฮะในคำนี้
อ๋อ อ่าเดี๋ยวก็ต้องมีลิ้นจี่
อ่า
อ่ามีด้วยให้ครบๆนะ
หน่อยนึงแต่ว่าลิ้นจี่มีเม็ดนะครับมีเม็ดนะครับ
อ่า
ผมขอไปเมนูที่สามนะครับ
อ่า ยอทอดอ่า
หมูยอทอดใส่ผงฟุกิชิมิจิ
มิชูมิชิไม่ใช่
ผงอะไรนะ
ฟูริฟูเกะ
อ่า
นะฟุริโคเกะ
ฟูริฟูเกะ พี่ไปโรงเรียนอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยคุณจะทำอะไรเขา
ขออนุญาตรวมทั้งหมดในคำเดียวกันนะครับ
อ่า อ่า
ปิ่นโตในคำเดียวกันครับ
อ่า อืมอ่ะกันเมื่อคุณทานไปทั้งหมดแล้วสามชั้นเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับเมนูแรก
นี่
สานฝันมากๆครับพิชิตฝันผมมากๆอันนี้คือขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็นี่คือสามเมนูสามปิ่นโตสามชั้นที่ต้องบอกว่ากินทั้งสามอย่างรวมกันในช้อนเดียวเนี่ย
อ๋อ อ่า อ่า
โคตรเข้ากันเลย
อ๋ออ่า
มิติมันแบบลงตัวมากอร่อยมากๆขอบคุณมากครับ
อ่า
เชฟที่
งั้นเดี๋ยวก่อนผมจะให้คุณตัดสินก่อนคุณมีโจทย์พิชิตฝันมาอยู่สามข้อข้อที่หนึ่งของคุณข้อนี้เป็นไงครับ
โอเคครับ สำหรับโจทย์พิชิตฝันนะครับข้อแรก Create ปิ่นโตชั้น หนึ่งถึงสาม นะครับด้วยวัตถุดิบที่แตกต่างกัน
อ่า
ข้อนี้เชฟเอียน ทำไมดีมากครับ
อ้าว โอ้ คุณทำลุ้นไปหมดเลยอ่ะ
โจทย์ข้อที่สองครับนั่นก็คือ
อ่าข้อที่สองคุณ
ขอเป็นรสชาติที่ไม่คาดคิดหรือว่าคาดไม่ถึง
อ่า อืม
ว่าจะอยู่ในเมนูนี้ได้
อ่า
ซึ่งผมไม่เคยกิน ผัดอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยผ่านครับ
อ๋อ อ๋อ
และข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ขอให้ลบภาพจำที่เป็นปิ่นโตเป็นภาชนะที่แบบว่าเอ้ยปิ่นโตถือให้เป็น
อ่า อ่า อ่า
box set
box set อ่า
สำหรับข้อนี้เนี่ยนะฮะ
อ่า
เชฟครับ
ครับ
คุณเล่นเอา box set มาเอาปิ่นโตใส่ลงไปในกล่องผมคิดว่าข้อนี้เนี่ย ความคิดสร้างสรรค์คุณน้อยไปนิดนึง แต่คุณตอบโจทย์ครับผ่านครับผม
ผ่าน เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอด ก็ถือว่าพิชิตฝันของผมมากๆนะครับ
อ๋อพิชิตฝันนะครับอ่ามาวันนี้ขอบคุณกันนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับการขอบคุณ
อ่
นะครับผมขอบคุ
ครับ
า
ณมากๆครับเชฟเอียนนะครับ
ขอบคุณเรื่องราวที่สุดน่ารักของกันนะครับเรื่องราวความทรงจำที่มีอาหารปิ่นโตเป็นอาหารในความทรงจำแล้วก็เป็นความที่มาเป็นโจทย์พิชิตฝันในวันนี้แล้วก็ได้เมนูที่จานเดียวในโลกคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถไปประยุกต์นะครับแล้วก็จัดเป็นปิ่นโตให้ลูกๆของท่านได้เหมือนกันจะได้มีมีความแบบอ่ะอร่อยนะ
อือฮึครับ อ่า
เอาละครับนี่คือความสุขสนุกสนานในครัว The Big Kitchen นะครับ เรามาตามกันต่อครับวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้ ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้ และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้ขนกลับบ้านนี่ท่านี้อ่า
ใช่ พร้อมแล้ว
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด